กิโมโนรีวิว กิโมโนรีวิววันนี้ขอนำเสนอเมนู ไข่มุก meteor มาเริ่มที่วัตถุดิบแรกกันเลย 1. ไข่มุกที่ต้มแล้ว 2. ไข่ไก่ 3. เกล็ดขนมปัง 4. แป้งสำหรับทอด และผงปรุงรสเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ตักไข่มุกลงในแป้งสำหรับทอด คลุกให้แป้งติดไข่มุกจนทั่วเลยนะจ๊ะ ให้ไข่มุกขาวแบบนี้เลย แล้วร่อนแป้งออกให้หมด แล้วนำไปชุบไข่ คลุกไข่ให้ทั่ว แล้วนำไปชุบเกล็ดขนมปัง และนำไปทอดกันเลย ทอดจนแป้งมีสีเหลืองสวยงาม แต่ระวังไหม้กันด้วย เตือนแล้วนะจ๊ะ หลังจากทอดได้สีเหลืองสวยงามแล้วนำมากรองน้ำมันออก หลังจากกรองน้ำมันเสร็จแล้วนำไข่มุกไปใส่ภาชนะ และโรยผงปรุงรสลงไป และเขย่าให้เข้ากัน เขย่ากันเลย และเราก็จะได้ไข่มุก meteor ที่น่าทานแบบนี้เลย
ฝากกดติดตามแบรนด์กิโมโนด้วยนะคะ
หากคุณสนใจสินค้าในแบรนด์กิโมโนของเรา ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในช่องทางนี้เลยครับ